อยากได้สามล้อไฟฟ้าแต่เป็นคนสวยมีรุ่นแนะนำไหมคะ
เป็นคนสวยก็ต้องขี่รถสวยๆสิคะ นี่ค่ะ Lion C สิบแปด สามล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่จากทาง LION EV ด้วยดีไซน์พรีเมียมทั้งคัน อัปเกรดวัสดุมาแบบเน้นๆ เบาะหนังวีแกนสัมผัสราวกับรถหรู เบาะหลังยังสามารถปรับเป็นที่บรรทุกของได้ด้วยนะ ตัวเฟรมมาพร้อมสีโทนลูกคุณหนู มีสีแดง สีครีม สีคราม สีฟ้า และสีเขียว หน้าจอแสดงผลแบบใหม่ ดีไซน์สปอร์ต ขับง่ายด้วยระบบการขับขี่ใหม่ เอกสิทธิ์เฉพาะของ LION EV ที่พัฒนาให้รถสามารถออกตัว ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลมากขึ้น พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับขี่สบาย จะถนนแบบไหนก็ไม่ห่วง ถ้ามองหารถสวยๆสำหรับคนสวยๆ ก็ต้องคันนี้เลยค่ะ Lion C สิบแปด สวยครบจบที่คันนี้เลยค่ะ